ข้างนอกมา ระวังแถบนะ ตั้งแต่มีอันนั้นน่ะ ก็เล่นแคกไม่เป็นอีกเลย แต่ปืน
ปืนเลย
มันชื่ออะไรนะ ไออัลบาเจอร์อะ
มาดามาโก้
อ๋อมาโก้
มาโก้เหรอ
ให้อาหารแมวแบบ
ใช่ใช่มาโก้
มาโกโปโล
อืม เอาออกไม่ได้จริงด้วย
ใส่เกมมือถือก่อนไอ้สัส เมื่อวานแม่งตีใครไม่ได้เลย
แต่แพมได้ยินเสียงผึ้งร้องตรงเอ็น
มาละ
อี อ่ะ
เฮ้ยทำไมเลือดผมหาย
อ้าวโดนเลยอ่ะ
พี่แอมทุบประตูเหรอ
ใช่ก็รีบทางแพมออกไม่ได้
ไม่มีหน้าต่างเหรอ
ไม่มี
ผมไม่ได้ไปให้ไหนไกลผมถอดหูฟังแล้วก็ยื่นมือไปแค่นี้เองเนี่ย
โอ้โหมีเสียงผึ้งร้องทาง เอ็น อี มั้งเมื่อกี้
ไม่เชื่อ ไม่ได้ยินเองผมไม่เชื่อ
จริง อยู่หน้าแพมเนี่ย
เชี่ยข้างหน้าเลย ชิบหายแล้วผมต้องหิว
เหี้ยเอ้ยมัน
ล้มหนึ่ง
โอ้แตกหนึ่ง
ซ้ายป่ะพี่แอม
ท้ายไข่อ่ะ
แล้วก็ขวาซ้ายเราอ๋อซ้ายนั่นพี่แอมนี่หว่า
แพมไม่รู้ว่ะ
ข้างหน้านู้นข้างหน้านู้น
พึ่งพึ่ง เพื่อนอยู่ตรงเนี้ยเผาได้ไหมคะ
แม่งมองไม่เห็น ได้ได้ได้
ผมไม่มีอ่ะเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
นำก่อนนำก่อน เหตุการณ์ฮะ
มันได้ยังอยู่มันได้ยังอยู่มันได้ยังอยู่ในพุ่มมาแหละ มันต้องมีคนกระโดดอยู่ตรงเนี้ยใช่ป่ะหรือพี่กระโดด
ทำโดดปะ
อ้ายตายแน่เลย
เอ้ยเอ้ยอื้อหือ
ไม่ตายว่ะ
แถมไม่ตายหรอกเราเนี่ยจะตาย
มันมีเหลืองๆป่ะในตัวมันอ่ะ
อะไรคือเหลืองๆนะ
มีคอหรือมีอะไรเหลืองๆป่ะมันคืออีผึ้งเหรอ ผมไม่ชัวร์ว่าใช่อีผึ้งไหมที่ผมเห็นมันอ่ะ
อืม โอ้ยแพมแพมแพมว่ามีคน ปะมันเสียงเดินปะ
ต้องมี
จะเผาเลยไหม
มันต้องมีมันต้องมีเผาเผาก่อนก็ได้
ไม่ต้องเอาตังค์เฮียอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเนี่ยเจอละไอ้เสื้อขาวอยู่อยู่เขาเดิมที่พี่แบมโดดลงอ่ะ
นั่นไง ทางไหนวะ
ได้ได้อยู่ข้างบนเนาะ
อ๋อ
ระเบิด ไม่รู้มันจะลงมาไหม
ลงลง
มันลงใช่ไหมผมวิ่งใส่
ลง อืม
อยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ทางขวา ไปนู่นไปนู่นไปนู่นนู่นหลังเนินนู้น
อืมโดนใบหน้าสั่นมาทิ้ง
ไอไฟอยู่นี่นะ มีคนมา มีคนมา
กำลังไป
เอส อี แม่งเอ้ยครูอู มันอยู่ใกล้ครู
ที่ติดพิษเลย
มันมีคนมาบอกไอไฟ ในบ้าน ในบ้านบนหัวผม
ทำปลาแมงบิน คนตรงนี้หนึ่งคน
แล้วก็แถวๆนี้หนึ่งคน
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คนนี่หว่านี่ผี
ข้างหน้าแถวพี่อ่ะแถวแรกพี่อ่ะ มีปะในในบ้านเล็ก
ในบ้านไม่ได้เข้าไปอ่ะแพมดูรอบๆมันมองยากมากเลยถ้ามันนิ่งก็คือแพมไม่เห็น
ๆไม่ใช่บ้านไหนนะหมายถึงบ้านตรงเนี้ยไอหอดู
ขอเดี๋ยวไปเล่นขอไปดู
เสียงอยู่ใต้ใต้ที่มาร์กอะใต้ตึกนั่นแหละพี่ เสียงเหยียบดิน
เหมือนจะโดนไฟไล่นะ ใช่ใช่โดนน่าจะโดนไฟไล่
ตัดแม่งอยู่หน้ากูเลย
อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่กับแพมละไอ้ที่มาร์กเลยหนึ่งตัว
กี่ตัว
ตรง mark เลย
มันวิ่งขึ้นมาชั้นสอง
ไม่มันยิงแมงแพมอยู่อยู่นิ่งๆตรงนี้เลย ยิงไม่โดน ขึ้นบันได
กูยังอู่อยู่อ่ะแสดงว่าตรงพี่แบงค์น่าต้องมีอีกตัวหนึ่ง
ระเบียง อยู่ตรงนี้สองคนค่ะ อยู่สองคนตรงนี้
โอเค โอเคโอเคชั้นล่างหรือชั้นบน
ชั้นล่างหนึ่งบนหนึ่งค่ะ บนระเบียงหนึ่งคนตรงที่ mark แล้วก็ข้างล่างระเบียงตรงที่ mark ค่อยๆขยับมาทางนี้เรื่อยๆ ตัวข้างล่างยังอยู่นะข้างล่างอยู่ตรงนี้
ตัวข้างบนล้ม
ข้างบนล้มเหลือข้างล่างข้างล่างสุดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ค่ะยังอยู่ตรงนี้อยู่ วิ่งออกตรงนี้
อันนั้นผีเฮ้ย
อ่ะตามได้เลย ระเบิดใส่แล้ว
อยู่หลังหินเนี่ย วิ่งเข้าไปข้างใน
วิ่งขึ้นไปหาลีฟนี่
ไม่ใช่หลังคานี่มีอย่างนี้ด้วย ผีเหี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ตายแล้วเหรอ
ลองไอไฟนะวิ่งเข้ามาหมดแล้วพี่
ตายแล้วโอเค มันมีไฟใช่ไหมคะแบบนี้
นี่
มี
ยังไม่มีคนเปิด
น่าจะอยู่แถวแก๊สเบิร์กมั้ง
ไกล
จริงๆ
ไกลโพด
จะรออีกตี้หนึ่งให้มา มาฆ่าพวกนี้อ่ะเราไปนัว เอาหนึ่งเบลตี้ไปชุบแล้ววิ่งเข้าวากอนกลาง มันมีโอกาสทำได้อยู่แต่ว่าอีกตี้หนึ่งไม่รู้จะเล่นไหม
เหมือนบวกกันเสร็จแล้วนะเพราะบอตตี้วิ่งออกแล้ว กำลังมาทางพี่อะบอตตี้อะ
ใช่ดิ เพราะว่ามันต้องไอ้นั่นต้องออกทางนี้ใกล้สุดละ
ออกเริ่มเกมใหม่ดีกว่า
ถ้าออกเล่นเกมใหม่ก็ต้องรอมันออกก่อนอะ
ไอ้สามตัวนั้นที่ยิงอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันไล่กันอยู่มั้ง
เอออะไร
เปล่าวะ
คิดว่าน่าจะชนะไฟท์เพราะว่ามันมันมันเข้าไปแจมจังหวะที่เขายิงกันนัว มันเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชนะ เพราะไอ้เอกมันยืนโล่งมากตอนยิงพี่แถมเพื่อนมันก็ออกมาช่วยยิง
อืม
อันนี้ก็หมดแล้วสิใช่ไหม
เพราะฉะนั้นน่าจะเข้าไปยิงน่าน่าจะเข้าไปเก็บหมดแล้ว
น่าหมดแล้วละน่าหมดละพวกแม่งอ่ะ
แต่มันยังนัวอยู่
เอาแต่มันกลับว่ะ
เอามันกลับมาไว้เหี้ย
ออโตเม
ออโตแมทนั่นไง
ข้างหน้านี่เลย
ยังไม่จบเหรอ
อืมน่าจะเพิ่งออกมาจากถ้ำ
นั่น
ตายเปลี่ยนมือ
ไอ้ย
อ๋อกู
หมดเลยไอตีแคกตรงหน้า ก็เลยจะถามเลยจะเห็นได้ไงอ๋อลืมไปมันมีบอตี้นี่หว่า
ไป
รอปะ
อืมยืนอยู่ตรงนั้น
เออ อุ้ย
แต่แต่
เก็บไม่ดับไฟนะ
ใช่ใช่
อุ้ยเชี่ยไม่ไม่ตาย
เฮ้ย โคตรเท่เลย
อุ้ย
ขวา
มาแล้ว เออ
เป็นมันเป็นไอ้นี่แก๊กแก๊ก
อาจจะใกล้ๆนะแต่ไม่ใช่ฝั่งนี้ ซี่ลอส เอาแล้วว่าเราได้สู้บ้านวอมเบิร์ดแล้ววะ
บ้านฮอเน็ตฮอเน็ต
บ้านนอนเน็ตเออ กดผิดคน
แต่บ้านแต่บ้านฮอเน็ตมันเล็กนะพี่แต่ที่ฮอเน็ตมันเล่นได้เพราะเขาชาร์จมันนะ เมื่อกี้นี่จะชาร์จแล้วเหรอ
ไม่เราจะชาร์จมันด้วย หรือว่าอะไรเฮ้ยมันบ้านข้างนอกนู่น
ชาร์จ ชาร์จบ้านใหญ่
เขาออกยากอยู่นะ แต่ที่ข้างล่างมุจะมาแจมพวกเราไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมที่ โอริโอ ข้างล่าง
เออ แต่มันไม่รู้อยู่ไหนอะ ตกมันสวยวะ ลอยอะไรวะ
ถ้าโดนยิงล้มไหลแน่พี่
อันนี้มันน้ำหนืดอะถ้าพี่โดดลงมาจากตรงนู้น จะตายปะวะ
เจ็บ อาจถึงขั้นตายพี่ผมว่า
แต่มันเป็นน้ำหนืดนะเว้ย
น้ำหนืดเหรอ
เออ
จากบนเนี้ยนะ
ต้องแง่งปลายสุดเลยอะ ใช่ใช่
รีบออฟเฟส โอ้ ผมมี perk ผมมี perk perk ว่าวนะผมเหลือหลอดใหญ่
โหหนักเลยวะ นี่ขนาดน้ำแบบน้ำหนืดนะ น้ำหนืดก็ซึ่งขาแล้วนะ
แต่แถวนี้มีกล่องพยาบาลไหม <laughs>
เกิดอะไรขึ้นวะใครโดนตำรวจอบให้นับ เอาไฟบานพี่ไปก่อนป่ะพี่มีฟอนเทียร์มีอีกเยอะ
ไม่เป็นไร
timing มันให้มากเลยเมื่อกี้
อ๋อออกมารับผมมาเหรอ <laughs> ชัวร์
อ่ะ
แต่ทางนี้เมื่อกี้มีคนนะตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ้าว ทำไมเลือดเต็ม
ข้างหลังมีคนด้วยนะ
มาทางโอโดโนแวนแน่เลยไอ้กรงที่เราสู้มาเมื่อกี้เลย
มี
แต่กรงนั้นผมยิงไปแล้วนะยังมีอีกเหรอ
เสียงปืนโอริโอด้วยอะตอนนั้นอะ
ใช่มันคงมาทางนี้แหละ ฝั่งเนสแบนิตก่อนไง ร้องดังเลยนี้
อ้าวเดี๋ยวนะทำไมเลือดผมเต็มพี่แบงค์ฮิวเหรอ
ไม่ได้ฮิวนะ นั่นลีทฮิวตัวเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่ได้ใช้เลย
อ้าวพี่เห็นลีทถือยา
แต่ไม่
ผมถือแต่ผมไม่ได้ใช้
โดนในเมืองยิง
อ้าว
ยังเต็มอยู่เลย
ใช่ไหม ในเมืองมันเล็งได้อะต่างเนี้ย
อ๋อผมเก็บโฟบูนช็อตมาห้านาทีน่าจะ regen ได้หมดพอดี ไม่ได้ดูเอฟเฟกต์ตัวเองเมื่อกี้
คิดว่ามันน่าจะเริ่มมาแล้วนะ
เมื่อกี้น่าจะลั่นหมารอบสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทาง E ทาง E ทาง
เด็ก
E ทาง E
เดินมาแล้วอะ
ถ้ามันไม่เห็นพี่ผมรอยิงดักได้ตัวหนึ่งคิดว่า
อ่า
ผมไม่ได้ยินพี่ปะเหมือนมันมันนิ่งอ่ะมันมันนิ่ง
ไม่ได้ยินหรอก
มันน่าจะดักออกปะ ดักออกก็คือดักเราอีกรอบนึงแล้วก็คือไปแซนด์วิชไปเลยแล้วมันดักออก
เขาอยู่ข้างล่างฝั่งนี้
ขยับละขยับละขยับละ เดี๋ยวลองเข้ามาอีกหน่อยนะพี่เดี๋ยวผมขอยิงก่อน
ตอนนี้
เป็นคาวคิงอะโทษเลย
หมดแล้วสามคนค่ะ
แม่งแชร์ damage กันตะเกีย
ตายตายหมด
ไอ้เหี้ยมันแชร์ damage กันพี่ผม peek ไปยิงนัดที่สองไอ้เหี้ยโดนเพอร์ต้าขาวไอ้เหี้ย
ใช่เขาเห็นแล้วเมื่อกี้เขาพีคขึ้นมาพอดี
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง เอาคาวคิงมาให้กูใช้เดี๋ยวนี้เลยสัตว์อัปเกรด
บอตตี้มาอย่างนะ
ไม่รู้แฮะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์จะแชร์กันเฉยเลย
บอตตี้ยังไม่มา
ยัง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  ซามูไร เมื่อกี้มันไปรวมมาที่ลีแต่มันไม่รวมที่พี่
ไอ้เหี้ยผมนึกว่าตัวนึงอยู่ซ้ายอยู่ทางขวาล่างไอ้เหี้ยแบบ peek มายิงตัวนึงไอ้ที่นี่ถอยปุ๊บไอ้ที่นี่ peek มาเอาลูกซองยิงต่อ <laughs> เออไปตีสไนนะไอ้พวกที่นี่แม่งแชร์ damage
ดูไว้ด้วยนะ
ครับผม
บินโดรนแล้ว
อีกเขาด้วยอะ
ไปไกลแล้วนะ
ไม่ให้ใครไม่ให้ใครมารู้ต่อเรารู้กันครบหมดแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ กำลังจะออกล่างแล้วค่ะเขาหนีเราแล้วอ่ะ
ครับ
อ๋อ มันตามไปเถอะ
ตามได้
ไปไป มันน่าเป็นทางลาดปะยิงลงเขาได้มั้งไม่แน่ใจ
อาจจะมีหนึ่งดัก
ทันไหมไม่รู้แต่ผมมีเข็มเต็มหน้าอยู่เจ็ดนาทีอ่ะ
พี่สองนาทีไหวอยู่มั้ง
ผมจะพยายามลองวิ่งตัดไปทางออกเลยแล้วกัน
ยิงผีแสดงว่าหนีโหหลับตับไม่อยู่เนี่ยตอนนี้
ผมเป็นคาวคิงอ่ะไม่รู้ผมจะยิงได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่มี stamina ผมว่าเราทันเพราะถ้าเราวิ่งไม่ติดก่อนยังไงเราก็เร็วกว่ามัน
ถ้าทำมีเข็มอยู่นาทีครึ่ง
ทันอยู่มั้ง
เออเพิ่งเห็นว่าผมเปิด map ได้เรื่อยๆเลยนี่หว่า <laughs> ดีเลย
ดีแล้ว
อัปเดตหรือเปล่าที่ลิดอัพไป
ทักปุ๊บเดี๋ยวหลุดปั๊บไอ้เหี้ยเอออัปเดตตะกี้หรือเปล่าวะพี่ แล้วมันมัน slow อยู่ในเมืองตรงข้างล่างอะพี่น่าจะน่าจะติดอีกตัวหนึ่ง
แยกกันซ้ายกับขวาวะ
ตัวหนึ่งมันวิ่งไปมันวิ่งทิ้งเพื่อนออกไปก่อนแล้วอะอีกตัวยังน่าจะวิ่งอีก
เดดฟอล
เจอละดำๆตรงนั้น
ยิงได้มั้ง
ไม่ได้ค่ะ เล็กมากเลยกระสุนน่าจะ drop ยับเลย
เป็นลูกซองกันหมดเลยใช่ไหม ยิงอะไรทำไมเสียงเหมือนเป็นปืน uppercut คู่เลยวะ
อืมเหมือนปืนคู่นะ
ไม่มีปอดนะนะมันวิ่งไม่มันวิ่งไม่เหนื่อยเลย เราควรจะวิ่งทันมาแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวน่าจะได้ไฟหน้าทางออกหรือไม่ก็โดนดักก่อน
ถ้าตัดทางออกได้คนนึงก่อนก็ดี เอาให้มันล้มอ่ะ ผมเป็นดอแต่ผมไม่ไม่มั่นใจว่ายิงโดนไหม มันถึงทางออกแล้วอ่ะคนนึงชัวร์ ใช่ ถึงกันหมดละ น่าจะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาบอสอีกคนนึงก็ได้
ทันป่ะไม่ ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันหรอก ยกเว้นจะเข้าหัวตอนนี้
มันหลบหลัง หนึ่งนัด ทำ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 
สวยกำลังตามเข้าไป
ว่ะ แป๊บ
ล้มหนึ่ง
สวย หลบไว้หลบไว้กำลังเข้าไปมันชาร์จพยายามชาร์จพยายามข้างหน้า ไม่ชาร์จไม่ชาร์จมันถอยไปละ มาระเบิดไหมครับฮะ โอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เหลือคน
ทำฮิวก่อน
ผมล้มข้างหลัง
วาเควโลโดนโดนโดนขาวนะ
โลโลโลวาเกเรโล
ล้มบ้านตะเกียเอื้อไปแล้วอ่ะหรือแพมอ่ะ
ทำล้มทำล้มเหลือมันโลมากค่ะ
ลองชุบได้นะ มันต้องฮิวอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งลัคกี้สั่นเลย เอาม้าอยู่ร้องกันเนี่ย
พี่พี่โหลดศูนย์กัน
เอายังร้องอยู่ข้างหน้ามาข้างหน้ามา
เฮ้ย
แพมเคยคอนได้ผมป่ะ
หนึ่งนัด ทำทำได้ค่ะ ล้มเรียบร้อยจบแล้ว